ผมยศจันทนาเสวีคนที่กำลังไลฟ์ให้พี่ดูอยู่ตอนนี้มีรายได้จากธุรกิจอินดีมวันละ 40,000 บาท ผมไม่ได้ขายของแม้แต่ชิ้นเดียวฮะ ผมไม่ได้สต็อกของเต็มบ้านด้วย ท้ายรถผมไม่มีของสักชิ้นเลยเด้อ ผมแค่บริโภคสินค้าขยายทีมตามระบบ ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า เอาเป็นว่ามืออาชีพที่มีอยู่ตอนนี้ในธุรกิจอินดีมปีกว่าๆที่ผ่านมา 60,000 กว่าคน ที่พี่ยังต้องใช้แรงตัวเองหาเงิน เป็นเพราะพี่ยังไม่รู้เฉยๆว่ามันมีวิธีที่ไม่ต้องใช้แรงตัวเองหาเงินด้วย ครับ ผมยศจันทนาเสวีคนที่กำลังไลฟ์ให้พี่ดูอยู่ตอนนี้ธุรกิจอินดีมวันละ 40,000 บาท ผมไม่ได้ขายของแม้แต่ชิ้นเดียวฮะ ครับ ผมไม่ได้สต็อกของเต็มบ้านด้วย ท้ายรถผมไม่มีของสักชิ้นเลยด้วย ผมแค่บริโภคสินค้าขยายทีมตามระบบ ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า เอาเป็นว่ามืออาชีพที่มีอยู่ตอนนี้ในธุรกิจอินดีมปีกว่าๆที่ผ่านมา 60,000 กว่าคน เนี่ยเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือพี่ๆน้องๆนะฮะพี่แค่รู้วิธีพี่ก็มีโอกาสได้เหมือนผมนะเอาจริงๆพี่ถ้าเกิดผมมีรายได้วันละ 40,000 เดือนหนึ่งก็ประมาณ 1.2 ล้านแล้ว 1.2 ล้านจริงๆนะผมเสียภาษีเต็มหมดนะครับขอดูหลักฐานผมได้ สำคัญคือ ผมไม่ได้บอกให้พี่มีรายได้เท่าผมนะถ้าเกิดพี่รู้สึกว่ามันไกลเกินตัวไป พี่ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดพี่ มีรายได้สัก 10% ของผม ชีวิตพี่จะดีขึ้นมาได้หรือยังครับ ผมได้วันละ 40,000 ถ้าเกิดพี่มีรายได้สักวันละ 4,000 ทุกวันติดต่อกัน ชีวิตพี่จะดีขึ้นมาได้หรือยังครับ รู้สึกดีขึ้นยัง ถ้าวันละ 40,000 มันไกลเกินเอื้อมงั้นลองฝันแค่วันละ 4,000 เอาแค่ 10% ของผมก็พอ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้เท่าผม 100% คิดว่าทำให้ได้แบบผมแค่ 10% ก็พอ งานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ที่ไม่ใช่งานเครือข่าย ทำให้คนข้างบนรวยไหมครับ การเป็นพนักงานของพี่ ทำให้คนข้างบนรวยไหมครับ พี่เป็นพนักงานหัวหน้าพี่รวยกว่าพี่ผู้จัดการรวยกว่าหัวหน้า CEO รวยกว่าผู้จัดการเจ้าของบริษัทรวยกว่า CEO ผู้ถือหุ้นบริษัทรวยกว่าเจ้าของ ทุกงานในโลกนี้ส่งผลเป็นระดับชั้นหมดครับ หรือไม่จริงอ่ะวันนี้พี่ทำงานงกๆไอ้เจ้าของบริษัทพี่ขับรถป้ายแดงมันไม่ได้รวยขึ้นจากการทำงานของพี่หรอวะ ผมกำลังเอามาบอกว่างานเครือข่ายแม่งแจ๋วกว่าตรงที่มันแซงได้ มันไม่เหมือนงานทั่วๆไปตรงที่พี่จะต้องไปเป็นลูกน้องเขาไปอยู่ใต้เขาแล้วเขาส่งเงินให้เขาตลอดโดยใช้แรงงานของพี่แลกมากับเงินค่าจ้างแต่งานเครือข่ายไม่ใช่งานเครือข่ายถ้าคนข้างบนแม่งไม่ทำพี่แซงมันได้พี่ได้เงินมากกว่ามันอีก ถูกเปล่า ผมถึงทำงานเครือข่ายไงเพราะผมไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบผม พี่ วันนี้กิจการทุกกิจการในโลกเรามีการพัฒนานะครับ เมื่อก่อนนี้งานเครือข่ายเป็นแบบนั้นจริงพี่ บริโภคสินค้าแพงแล้วก็ทำยาก แต่วันนี้ โทรศัพท์มือถือใช้ง่ายขึ้นไหมการใช้ชีวิตของพี่การติดต่อสื่อสารง่ายขึ้นไหม เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแม้แต่ระบบของเครือข่ายก็เปลี่ยนครับ นั่นหมายความว่าวันนี้สิ่งที่พี่เคยทำมาก่อนหน้านี้อย่าเอามาตัดสินอินดีมดิ ลองศึกษาไปด้วยกันก่อนดีมา เพราะมันพัฒนามาหมดแล้วก่อนอินดีมจะเปิดอินดีมไม่รู้เหรอว่าเครือข่ายสินค้าแพงและทำยาก อินดีมรู้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีการพัฒนามันไง เปลี่ยนให้มันไม่ต้องสินค้าแพงและทำง่ายเกิดขึ้นไง ถ้าเกิดเขายังไปใช้ระบบเดิมๆแบบเก่าๆแบบที่พี่ทำแล้วไม่สำเร็จเขาจะมาเปิดบริษัททำไมเขาก็ไปเป็นอีสมาชิกบริษัทนั้นก็ได้ แต่เพราะวันนี้คิดใหม่ บริษัทคิดใหม่บริษัททำใหม่แก้ไขจุดอ่อนของสิ่งที่เขาเคยเจอกลายมาเป็นอินดีมในวันนี้ไงครับ แต่ประเด็นสำคัญคือพี่แค่ยังไม่เจอธุรกิจที่ตอบโจทย์พี่จริงๆพี่ยังไม่เคยเจอธุรกิจแบบอินดีมครับ ผมกล้าที่จะบอกพี่ว่า อินดีมไม่เหมือนสิ่งที่พี่เคยล้มเหลวมาครับ เพราะผมก็เคยล้มเหลวมาพอๆกับพี่เช่นกัน ผมก็เคยไม่กล้าไปชวนใครเช่นกันเหมือนกับที่ผมก็เคยไม่กล้ามาชวนพี่เนี่ยแหละแต่วันนี้ผมต้องก้าวข้ามครับเพราะผมเจอของดีจริงๆที่อินดีม วันนี้เรามีข้อมูลไม่มากพอ เราอยู่ในธุรกิจหรือว่าเราอยู่ในประสบการณ์ที่ไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครมากพอเราก็เลยมีความกลัวมันเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราว่ายน้ำไม่เป็นเราก็จะกลัวน้ำ นะฮะถ้าเกิดเราขี่จักรยานไม่เป็นเราก็จะกลัวจักรยาน ถ้าเกิดเราขับรถไม่เป็นเราก็จะกลัวการออกถนนเช่นเดียวกันเรื่องราวเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ครับเพียงแค่ได้ทดลองทำครับ ผมถามอย่างนี้ดีกว่าว่าการทดลองทำนั้นมีความเสี่ยงต่อชีวิตมากมายแค่ไหน ถ้าการทดลองทำนั้นไม่ได้มีความเสี่ยงต่อชีวิตมากมายเช่นเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วย ผมว่ามันคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตเราจะมีทักษะเพิ่มขึ้นมาแล้วทำให้เราได้เงินมากขึ้นจริงไหม ไม่กล้าเราช่วยได้ครับ ไม่เป็นเราสอนได้ครับขออย่างเดียวอยากทำให้มากพอละกันพวกเรายินดีช่วยครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้รับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไร้สาระจนเกินไปบังเอิญว่ามันเปิดใจพี่ๆน้องๆได้ ลองเลือกดูนะครับลองเลือกติดต่อหาพี่ๆที่พิมพ์ฝากร้านพิมพ์ฝากช่องทางการติดต่อเอาไว้นะ เลือกดูสักคนหนึ่งครับหนึ่งในนั้นเขาจะช่วยเหลือให้พี่ๆได้ผลประโยชน์แบบเดียวกับที่ผมพูดเลย